คอมวยห้ามพลาด @FC ไทยเขามีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียน สนใจก็แอดไลน์ไปที่ @FC ไทยของแท้ต้องมีแอดนำหน้านะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กับ อ๊อด เค.โอ เมื่อวานนะที่ได้ดูมวยสากลกันไป
ครับ อ่า
ถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงเมื่อวาน
ดีใจรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกอ่ะเพราะว่า ระหว่างการฟิตซ้อมเนี่ยเราก็เครียด เครียดเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะชกแบบไหนไม่รู้ว่าคู่ชกจะมาแบบไหนแต่พอได้ชกแล้วมันรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันโล่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าผมชนะนะแล้วมันโล่งต่อให้ผมแพ้แต่ถ้าชกได้ไม่น่าเกลียดก็รู้สึกดี
อืม อืม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งอกที่ทำมันผ่านไปได้
เป็นไงเมื่อวานเหนื่อยไหม
ล้า ตอนชกเสร็จใหม่ๆหมดแรงเลยหมดแบบไม่อยากเดินเลยแต่ว่าวันนี้ก็ยังรู้สึกล้าเหมือนเรายกแขนหนักมาเหมือนทำงานหนักมาล้าแขนแล้วก็ล้าขาหน่อยๆครับ
อืม อืม อ่าอ่า แล้วอย่างเมื่อคืนตอนต่อยนะ
ครับ
ไอตอนที่ได้ปึ้งแล้วลงนับได้8
อ่า ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไง
รู้สึกว่าเหมือนชนะแล้วเลย
อืม
เพราะว่าคือมวยเนี่ยมวยมัน3ยกเราแบบพอได้นับ1ยกแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ เปอร์เซ็นต์ที่เราชนะเนี่ยมันเกิน 90% แล้วเพราะเวลาเหลือแค่2ยกใช่ไหมมันก็รู้สึกโล่งอ่ะมันรู้สึกเฮ้ยโอ้โหมันปลดปล่อยเหมือนชนะละ
อืม คือเหมือนคะแนนเฮ้ยไงมีแล้วหนึ่งตุน
สองคะแนนเลยได้นับ2 คะแนนครับ
ใช่ไหมได้ตุนแล้วพอหลังเสร็จการแข่งขัน จบแล้ว เป็นไงได้คุยกับเพื่อนว่าไงบ้าง
ก็คุยเคยมีเรื่องอะไรผ่านมาก็ให้มันเป็นอดีตไปก็รักกันเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม คือ
อะไรจะเกิดขึ้นอะไรก็ให้มันผ่านไป
อืม
กีฬามันช่วยจริงๆนะก็รู้สึกว่าก็ได้เพื่อนคนนี้กลับมาก็โอเค
อืม อืม ก็คือความสุขของเราเนาะวันนั้นคือเหมือนว่า
ครับไม่ได้ตามความฝันด้วย
ครั้งหนึ่งเป็นนักข่าวแล้วสอง เป็นนักมวยแล้ว
ชกมวยแล้วด้วย
เคยสัมภาษณ์เขาเคยอะไรเขาพอมายืนเป็นนักมวยเองนี่โอ้โหนะ
ครับ ก็แปลกๆเหมือนกัน
มุมต่างเลยใช่ไหม
แปลกๆเหมือนกัน
อืมอ่ะงั้นฝากแฟนมวยหน่อย
ก็คงไม่ได้ฝากผลงานว่าจะชกไฟต่อไปเมื่อไหร่นะคงจะฝากว่าผมจะบรรยายมวยเนี่ยศึกเพชรยินดีก็ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็วันที่30นะครับ
<laughs> อืม
ช่อง True for You นะก็ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาแล้วก็วันศุกร์ก็มวยวันศุกร์เหมือนเดิม 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาก็ฝากติดตามด้วย
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับคัรับผม
คร บติดตามด้วย
คอมวยห้ามพลาด @FC ไทยเขามีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียน สนใจก็แอดไลน์ไปที่ @FC ไทยของแท้ต้องมีแอดนำหน้านะครับ